ยอมกล้ำกลืนเลือดตอนนี้คุณกลืนน้ำลายตัวเอง คุณบอกว่าคุณหัวใจสลาย แต่ตอนนี้คุณกำลังตั้งใจจะสลายคนเสื้อแดง แต่คนเสื้อแดงนะยอมรับว่าสลายไม่ได้ นะครับ ฉายาที่เขาบอกว่าหัวหมูทะลวงฟันนะวันนี้ไม่ใช่เสื้อแดงคุณยังมีอยู่ไหม คุณเคยใส่อยู่ไหมหรือคุณทิ้งไปแล้ว พวกผมเนี่ย คุณเคยพูดว่า ผู้ร่วมชะตากรรมคือพวกผม และไม่เว้นแม้กระทั่งนายกทักษิณนายกรัฐก็คือผู้ร่วมชะตากรรมเหมือนกับพวกเราทุกคน วันนี้คุณทำไมเปลี่ยนไปแล้วคุณออกมาเผาบ้านตัวเอง คุณมาทำลาย คุณเคยพูดอะไรไว้คุณย้อนไปดูคลิปเก่าๆสมัย นั้นนะฮะแล้วก็ มาดูวันนี้คุณเปลี่ยนไปแค่ไหนผมขอให้หยุดนะครับไม่มีแล้วครับเสื้อแดงเขามีความคิดของตัวเองนะ คุณยังไงคุณก็สลายไม่ได้ยังไงก็ยังเป็นเสื้อแดงผมยังเก็บไว้อยู่เสื้อแดง นะครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ ตามที่คุณจตุพรเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะครับทำให้เสื้อแดงทั่วประเทศไม่พอใจเกี่ยวกับคำพูดของคุณที่ให้ร้ายคนที่เคยมีบุญคุณกับคุณและก็พรรคที่คุณเคยเป็นสสนะครับ โดยเฉพาะหนึ่งในนั้นก็เสื้อแดงเชียงรายนะครับวันนี้ก็จึงมาแถลงข่าวที่ไม่เห็นด้วยกับคุณ มาเคลื่อนไหวในตอนนี้นะครับทั้งที่ก่อนหน้านั้นเราเคยนะครับเชื่อมั่นคุณในอุดมการณ์ที่เคยต่อสู้ด้วยกันมานะครับปี 52 53 นะครับคนที่คุณจริงจังมากแต่มาตอนนี้ นะครับ ทำให้เสื้อแดงเชียงรายเนี่ยนะครับรู้มาครั้งหนึ่งแล้วว่าคุณเปลี่ยนไปเนี่ย ตอนนี้คุณตั้ง อะไรนะ หลอมรวมประชาชน นะครับกลุ่มหลอมรวมประชาชนเนี่ย นะครับเสื้อแดงก็ไม่ไปด้วยแต่เสื้อแดงไม่เคยไปว่ากล่าวร้ายคุณนะครับแต่มาบัดนี้คุณกล่าวร้ายทั้งพรรคทั้งนายกทักษิณเนี่ย ทำให้คิดไปอย่างอื่นไม่ได้เลยว่าคุณ ต้องมีอะไรเบื้องหลังแน่ๆนะครับที่คุณเปลี่ยนไปทำให้เราไม่พอใจขอกล่าวโทษคุณเลยนะครับว่า คุณ ทิ้งอุดมการณ์นี้ไปแล้วเสื้อแดงไม่ยอมรับคุณแล้วครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับสำหรับพี่น้องคนเสื้อแดงที่เชียงรายนะครับที่ รวบรวมกันก่อตั้งมาเป็นนปช.เชียงราย 52 ก็ดีนะครับจนถึงบัดนี้ คนเสื้อแดงเชียงรายก็ยังไม่ยอมสลายไม่ยอมเปลี่ยนสีเปลี่ยนขั้วไปอยู่ สีอื่นนอก